Interval 5 หอคอย
Hold on a second.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Fear 3 นะครับ เอาแหละ หลังจากที่เราตามหาจินซุนควันเจอแล้วนะ ภารกิจต่อไปก็คือเป็นการตามหาไมเคิลแบ็กเก็ตนั่นเองนะครับ
Earlier I saw Armacham retrofitting their EPA launchers into passenger transports. Makes sense now. I need to hijack one if I want a chance in hell of getting to Beckett in time. Judging from the tape I showed you, Armacham has Beckett. They probably have him somewhere in Port Authority, waiting to be shipped out like everyone else.
เอาอุ้ยจินเอาไปแล้ว เอ้ย จิน โอ้ย
Go of me!
เอาน้องจินไปแล้วครับ โอ้โดนพวกมันไปขืนใจแล้ว
More trouble than she is worth, you know.
โอเค ทางนี้ไปไม่ได้นะ เดี๋ยวเราต้องไปอีกทางหนึ่งนะ
All call signs be advised. We got increased seismic activity in your area. Watch for sinkholes.
โอ้ยฮอของอามาแคมมานะ โอเค ได้ลูกซองมา ไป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 โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไป
Targets by the fence! Command Victor 39. What's the status on our evac?
โอเค ตรงนี้ก็มี ปืน
Victor 39, that's a negative on evac at this time.
Assault Rifle นะครับ
Continue holding position.
โอเค เดี๋ยวเราไป ทางนี้นะ
Copy that. Holding position. Got more coming in! Shit!
โอ้ยิง กันใหญ่เลย
Last mag! Keep up the fire!
โอเค เดี๋ยวเราเปิดประตูนะครับ อุ้ย โอ้โห โอเค ไปไปไปโอ้โห ล่วงใหญ่เลย โอ้ล็อก ตรงนี้ล็อกนะครับ เดี๋ยวเราเปิดประตูทางด้านนี้กันก่อน ตรงนี้ก็จะมี เดี๋ยวเราก็ยิงตัวล็อกนะครับ ให้มันเปิดออกนั่นเองนะ โอเค ข้างในนี้ ดูน้ำเหลือง โอเค เก็บกระสุนนะครับ ไปโอเค เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้กันนะ โอเค ตรงนี้ก็มีน้ำเหลืองให้ดูดด้วยนะ 1,500 แต้ม อ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ เด็กแว้นป่ะ เปิด ห้องแดงเลย เปิด มา เอาเว้ย headshot
November 83 actual. We need some support now.
นี่แน่ headshot ร่วงครับ โอเค โอ้ย นี่แน่ headshot เละ โอเค มีปืนสั้นนะครับ Assault Headshot Headshot นี่เนี่ยบึ้มไปเลย โอเค ไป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  <coughs> Headshot
Continue moving. Remember to fully cooperate with Armacham personnel at all times.
อ๋อหมดหรือยัง นี่แน่
Procedures are virtually harmless and will be completed quickly.
นี่แน่โอ้ยระเบิด แล้วทำไมพวกทหารนี่ต้องแบกถังระเบิดด้วยวะไม่เข้าใจ เป็นถังออกซิเจนป่ะ น่าจะ โอเคเก็บกระสุนเก็บกระสุนนะครับ โอเคเปิดประตูตรงนี้นะครับ
Are you there? My friends here just had a run-in with some Armacham grunts. I got away in the confusion. I'm en route to the tower. Meet me there.
โอเคดูเหมือนว่าจินซุนควรจะไปรอไปจะรออยู่ที่หอคอยแล้วนะ โอเคอยู่รอดปลอดภัยดีนะครับ นึกว่าโดนขืนใจซะแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะครับ โอเคขึ้นด้านบนนี้นะ โอ้ยโอ้ย โอ้ถล่มใหญ่เลย เดี๋ยวขึ้นบันไดตรงนี้นะ อุ้ยกระจกแตก ตรงนี้มีอะไรไหม โอ้ เด็กแว้นมาแล้ว มาเต็มเลย อ๋อ
We gotta fall back! This is the base, Commander. Hostiles must not reach the evac teams at the base of the tower. You will retreat only when I do the order.
เด็กแว้นมา
In other words, hold your ground or die.
โอ้ยยิงครับยิงครับยิงเลยหนับหนุนหนับหนุน เวียแล้ว เฮ้ยอย่าโอ้โหเอา ไม่ใช่ โอ้ยนี่ ยิงไปเอ้ยไม่ใช่กูยิงไปนั่นแหละ โอ้โหโอ้โห ยิงไป บึ้มไปเลย เอา มาหาฉันทำไม มาอีกแล้ว ยิงยิงยิงไป นั่นแหละหมดหรือยัง โอ้ยยิงกูยิงกู headshot โอ้โห นี่แน่โอเค headshot หัวกระจุย โอเคตรงนี้ก็จะมีปืนสั้นให้นะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านนี้นะครับ แหละเปิดประตู โอเคดูน้ำเหลือง
Fear Squad members Jin Soon Kwan at high-value experiment known as Point Man. Fuck that! Let the ground swallow him! I want
โอ้โห เด็กแว้น
That incompetent woman just gave us away. Still want to save her.
อุ้ย นี่แน่บึ้มไป บึ้มไป นี่แน่หัวแตก โอเค เคลียร์ โอเค ดูน้ำเหลืองตรงนี้นะครับ เอาละ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ มีอะไรเปล่าวะ ไม่มีนะ โอเค เปิดประตู นี่แน่ headshot โอ้ย มี sniper นี่วะ ยิงถังก่อน อุ้ย มันมี sniper อยู่ด้วยนะ โอเค บึ้มไป headshot โดดมา เฮ้ย นี่แน่ headshot โอเค โอเค ไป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  ตรงนี้มี sniper อยู่ด้วยนะ อ่ะ เปิดประตู
Error code 34. Rebooting door systems.
อ้าว
0%, 30% complete.
เจอแล้ววะ
Stand by.
Never as simple as you'd like, is it?
อุ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น sniper Headshot Headshot โอเค อ้าว เวียน บุ้มไป อุ้ย อ้าวยิงไปนั่นแหละ ยิงไป บึ้ม เวรแล้ว <laughs> มันมาแล้ว นี่นี่นี่เอาสิเอาสิเอาสิ นี่ นี่เอาสิโอ้โห
50% complete.
เฮ้ยมาอีกแล้ว ใน headshot อุ้ย เนี่ย บุ้ม <laughs> โอ้ย headshot ไปมันมาแล้ว
70% complete.
เดี๋ยวมาลูกซองก็ได้ headshot หัวกระจุย มา อุ้ยโอ้โห เฮ้ย โอเคหัวกระจุย
Rebooting sequence complete. Thank you for your patience.
อ่ะโอเคเปิดประตูนะครับ
You are listening, aren't you? I have seen your file. You are Armacham property. Rejected prototype. A failure.
โอเคเปิดล็อกนะครับ
Listen, I don't know or care which Armacham
โอเคดูน้ำเหลืองตรงนี้นะ
Stay out of our way. We have a mission to complete.
ตัวอะไรวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย กรีดแบบดอลบี้ โอ้ย โอเคดูน้ำเหลืองตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรากระโดดนะครับ กระโดด โอ้ย อุ้ยไอตัวนั้นใหม่แล้วหลอกเรา มาหลอกเราทุกด่านเลย เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้นะไปไม่ได้นะตรงนั้น เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยแผ่นดินไหวเอ้า โอเคกระโดดนะครับ โอเคกระโดด
We've got to get to the base of the tower. We should be able to hijack an Armacham transport pod from there.
มา ตรงนี้มีอะไรปะไม่มีนะ อุ้ยโอ้โหถล่ม ลงทางไหนวะควายผีหลอก โอเคกระโดดลงตรงนี้นะครับ มีอะไรไหมเนาะโอ้ย โอ้ยโอ้ยไปดีกว่าไม่เอาแล้วไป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 เอ้ย
Right!
โอ้ย
City is crumbling. Those sinkholes are opening everywhere.
โอเคไปทางด้านนี้นะครับ
Got to be connected to Alma.
โอ้ย
She's
โอเคดูน้ำเหลือง
gotta be close to birth.
ผีหลอกใหญ่เลยโอ้โห เป็นหลุมเป็นบ่อเลย
Command, X-ray 14, Grid Box 4 Romeo clear. No survivors. Requesting back.
เอ้ย
Command, Yankee 26, Grid Box 5 Sierra is also clear.
อ๋อ
Pulling back the transports.
โอ้
Negative. Units under my command will remain until the fear targets are pacified.
เอ้ยโอ้ยเกือบตกลงไปแล้ว
He has quite a distaste for you.
โอ้ย ไปเข้าไปทางด้านนี้นะครับ โอ้ยโอ้โห โอ้ยถล่มใหญ่เลยแผ่นดิน เฮ้ยอะไรอะคราวนี้อะไรอะ เอออุ้ยอุ้ย อุ้ยถล่มใหญ่เลยว้ายผีหลอก โอ้ยหลอกเรา โอ้ย ไปไปไปวิ่ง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  โอ้ย อ้าย โอ้ย อุ้ยแย่แล้วไปไปไปโอ้โหผีหลอก เอ้ยอย่ามาให้เอ้ยโอ้ย ตบกู อ้ายผี โอ้ยอ้ายเอาล่วงล่วงล่วงอ้อย
We cut you. We stab you with needles.
ฮะ
And we still are not finished.
เอามา เอาแม่คุณแม่ โอ้ย คุณแม่คุณแม่ เนาะไปไหนอะ โอเคเดี๋ยวเราสำรวจตรงนี้ดูก่อนนะว่ามีอะไรหรือเปล่า โอเคไม่มีอะไรนะ โอเคไปออก นี่แน่ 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 โอ้ยโอ้ย ชิบหายละ โอ้ย Headshot โอ้ยปล่อยลูกน้องใหญ่เลย นี่แน่ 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 บึ้มไป โอเค เอาวิ่งวิ่งเอาวิ่ง บึ้มไป โอ้ยแม่ง โอ้ยเอาหมดอีก headshot
Powered Army Zulu 3-1 inbound. Target detected.
อ๋อ มาตีไม่โดนครับตีไม่โดนตีไม่โดนงี้งี้งี้ <laughs> ตาย ตาย ฮ่าฮ่าตีไม่โดน โอ้ย นี่แน่โอเคครับ ก็วิธีการกำจัดบอสนี่ก็คือให้เราไป ยืนอยู่ตรงนี้นะ แล้วมันก็จะทุบเรานั่นเอง ซึ่งทุบไม่โดนนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ตรงแถวบริเวณรอบๆนี้โอเค อาวุธของมันนะยิงหนักมากนะ โอเคจะทำให้ มันจะเสียเวลาด้วยแหละ โอเค